เช้าวันหนึ่งณมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี
เอาตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วได้เวลาไปดูดบุหรี่สักหน่อยดีกว่า โอ้ยสบายใจดีจังเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่นายทำอะไรนะรู้ไหมว่ามหาวิทยาลัยของเรานั้นเป็นเขตปลอดบุหรี่นะ
โอ้ยแล้วไงใครแคร์อะ
ถ้าเกิดนายไม่สนใจเรื่องกฎงั้นก็สนใจคนรอบข้างแล้วก็ตัวเองนิดนึงนะรู้ไหมว่าในบุหรี่นั้นมีสารเคมีมากมายควันบุหรี่นั้นก็อาจจะเป็นพิษต่อคนรอบตัวได้มามาเดี๋ยวเราบอกให้ฟัง
แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องยาเสพติดกันนะครับ
แล้วยาเสพติดมันคืออะไรอะครับ
ยาเสพติดก็คือสารจากธรรมชาตินะครับหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นที่มนุษย์นะครับนำเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นการรับประทานการสูบการฉีดหรือการดมนะครับซึ่งทำให้ผู้เสพนะครับมีอาการเคลิ้ม
และพี่จะกระดกลิ้นทำไมครับ
และยังมีอาการมึนเมาไม่ได้สติและมีความรู้สึกว่าต้องใช้สารนี้ตลอดเวลา
โอ้ครับผมว่าแล้วทำไมคนติดยาเสพติดถึงเลิกยาก
มันก็เป็นไปตามปัจจัยข้างต้นนี่แหละครับผมและหัวข้อต่อมาโทษและภัยของยาเสพติดและหัวข้อนี้ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญออกมาอธิบายได้เลยครับ
โอ้ยผู้เชี่ยวชาญจะเป็นใครกันนะครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนผมนายประหยัดจันโอชุดนะครับมาให้ความรู้เรื่องโทษและภัยยาเสพติดนะครับโทษของการติดยาเสพติดนะครับมีดังนี้หนึ่งเลยทำลายประสาทสมองสองจิตใจเสื่อมสามมีความกังวลเลื่อนลอยและสี่เป็นโรคจากพิษของยานั้นๆโอ้ผลเสียโคตรน่ากลัวเลยครับท่านใช่ไหมล่ะไอ้หนุ่มถ้าผมรู้ว่าคุณยุ่งเกี่ยวนะคุณโดนแน่เดี๋ยวจะทุบด้วยโพเดียมเลย
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
อ่ะและหัวข้อต่อมาก็คือชนิดของยาเสพติดนะเดี๋ยวผมจะขอส่งไมค์ต่อให้อาจารย์เอมี่นะขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกท่าน อาจารย์ชื่อว่าเอมี่นะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ อาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ นั่นก็คือเรื่องชนิดของยาเสพติดค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ชนิดของยาเสพติดนะคะ จะแบ่งประเภทตามการออกฤทธิ์หนึ่งเลยค่ะ ออกฤทธิ์กดประสาท ตัวอย่างนะคะ เช่น แอลกอฮอล์ฝิ่น มอร์ฟิน เฮโรอีน สารระเหยค่ะ สองค่ะ ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท เช่นจำพวกแอมเฟตามีน ยาบ้า กระท่อม โคเคน และยาอีค่ะ สาม ค่ะ คือออกฤทธิ์หลอนประสาท ได้แก่ แอล เอส ดี ดี เอ็ม ที ยาเค และเห็ดขี้ควายค่ะ และ สี่ ค่ะ แบบผสมผสาน ซึ่งแบบผสมผสานนะคะ จะออกฤทธิ์ได้ทั้งสามแบบข้างต้นเลยนะคะ แบบพร้อมกันเลย ตัวอย่างเช่น กัญชาค่ะ
โอ้แสดงว่ากัญชานี่อันตรายสุดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ไม่เชิงค่ะนักเรียนเพราะว่าสารเสพติดแต่ละชนิดนั้นมีความอันตรายต่างกันค่ะ แต่ตามข้อมูลจริงๆแล้วนะคะ โคเคนค่ะ ถือว่าเป็นสารเสพติดที่อันตรายที่สุดณตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆครับ เฮ้ยวันนี้ก็ได้รับข้อมูลดีๆมาซะเต็มที่เลยเว้ยเอาไงกันดีกับบุหรี่เนี่ย เฮ้ยทิ้งไปแล้วกัน
เป็นไงบ้างล่ะนายที่นายไปฟังมาน่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ฉันก็รู้สึกว่าข้อเสียของยาเสพติดนะมันเยอะซะเหลือเกินก็เลยว่าจะเลิกแล้วนะ
อ่าโอเคคิดได้ก็ดีแล้วนายสารเสพติดน่ะจะไม่ได้ทำร้ายแค่ตัวนายเองแต่จะทำร้ายทั้งครอบครัวและสังคมฉะนั้นเลิกได้ก็ดีแล้วนะ
โอเควันนี้ฉันขอบคุณนายมากนะว่าแต่นายชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อว่าบูม
โอเคยินดีที่ได้รู้จักนะเราชื่อว่าเก้ง
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะเก้งเก้งไปกินข้าวกับเราไหม
เออจะดีเหรองั้นเออไปสิ